จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บังคับให้เราต้องหันอาวุธเข้าใส่คนที่เรารักที่สุด คำถามที่มันหนักอึ้งขนาดนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของภควัทคีตา หรือบทเพลงแห่งองค์ภควัน หนึ่งในคัมภีร์ปรัชญาที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับ เคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่สมองบอกให้ทำอย่างหนึ่ง แต่หัวใจมันตะโกนบอกให้ทำอีกอย่าง ไอ้ความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้แหละครับ คือแก่นกลางของเรื่องราวทั้งหมด เป็นปัญหาโลกแตกที่ใครๆก็ต้องเจอ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเปิดฉากขึ้นกลางสมรภูมิรบเลยนะครับ ที่ทุ่งกุรุคเศษ บรรยากาศนี่คือตึงเครียดสุดๆ เพราะว่ามหาสงครามครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะระเบิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจ คือภควัทคีตาเนี่ยไม่ได้เริ่มเรื่องแบบสวยหรูนะครับ แต่เป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นในจังหวะที่บีบคั้นหัวใจที่สุด แค่เสี้ยววินาทีก่อนที่ทหารนับล้านจะเข้าประจันบานกัน บทสนทนานี้เป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องมหาภารตะ ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคนครับ คนแรกเลยคืออรชุนครับ ยอดนักรบแม่ทัพของกองกำลังปาณฑพ ส่วนอีกคนก็คือพระกฤษณะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นแค่สารถี คือคนขับรถม้าศึกให้อรชุน มองเผินๆก็เหมือนเป็นเจ้านายกับลูกน้องธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าบทบาทของทั้งคู่กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และแล้วก็มาถึงจุดพีคของเรื่องเลยครับ เมื่ออรชุน นักรบผู้เกรียงไกรที่ใครๆก็เกรงขาม กลับต้องมาเจอกับวิกฤตทางใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเอง พอพระกฤษณะขับรถม้าออกมาตั้งหลักอยู่กลางสนามรบเนี่ย อรชุนก็มองไปที่กองทัพฝ่ายตรงข้าม แล้วภาพที่เขาเห็นมันทำให้ใจสลายเลยครับ เพราะนั่นไม่ใช่กองทัพของศัตรูแปลกหน้า แต่เป็นญาติพี่น้อง เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคุณปู่ที่เคารพรัก พอเห็นแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ อรชุนก็เข่าอ่อน หมดแรง จมดิ่งลงไปในความสิ้นหวังทันที สภาวะที่อรชุนเจอเนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับว่า วิสาทมันคือความโศกเศร้า ความสับสนทางศีลธรรมที่มันรุนแรงมากๆ จนทำให้ร่างกายแทบจะเป็นอัมพาตคิดอะไรไม่ออก สุดท้ายเขาก็ทิ้งคันธนูลงกับพื้นแล้วก็บอกกับพระกฤษณะว่า เราไม่สู้แล้ว ปัญหาที่มันฉีกหัวใจของอรชุนออกเป็นสองซีก ก็คือการปะทะกันของธรรมะ หรือหน้าที่สองอย่างที่มันขัดกันเองครับ ด้านหนึ่ง ในฐานะนักรบ หน้าที่ของเขาคือต้องสู้เพื่อความถูกต้อง แต่อีกด้านในฐานะคนในครอบครัว หน้าที่ของเขาก็คือต้องปกป้องญาติผู้ใหญ่ของตัวเอง จะสู้ก็เท่ากับต้องฆ่าคนในครอบครัว ซึ่งเป็นบาปที่คิดไม่ถึง แต่ถ้าจะหนีก็กลายเป็นคนขี้ขลาด ผิดหน้าที่นักรบ มันคือทางสองแพร่งที่มองไม่เห็นทางออกเลยจริง ๆ แล้วก็ในวินาทีที่อรชุนกำลังจมดิ่งอยู่ในความมืดมิดที่สุดนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดก็พลิกผันอย่างสิ้นเชิง เมื่อสารถีที่ดูแสนจะธรรมดาอย่างพระกฤษณะ ได้เริ่มเอ่ยวาจา และเผยร่างที่แท้จริงของพระองค์ออกมา พระกฤษณะได้เปิดเผยว่า แท้จริงแล้ว พระองค์คืออวตารขององค์พระควัน หรือพระเจ้าสูงสุดที่มาจุติ และคำสอนที่พระองค์กำลังจะมอบให้อรชุนเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดปลุกใจทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งสุดๆ ว่าด้วยเรื่องของการกระทำหน้าที่ และจิตวิญญาณ เพื่อคลายปมปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางแก้นี้ หัวใจคำสอนของพระกฤษณะทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามารถสรุปออกมาได้เป็น 2 แนวคิดหลักๆเลย ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะไขทางออกให้กับอรชุน นั่นก็คือเรื่องของหน้าที่และการทำหน้าที่โดยไม่ยึดติดครับ อย่างแรกเลยคือ ธรรมะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยแปลง่ายๆก็คือ สิ่งที่ต้องทำ มันคือหน้าที่ตามธรรมชาติของเรา ตามบทบาทและสถานะที่เราเป็นอยู่ อย่างกรณีของอรชุนที่เป็นกษัตริย์นักรบ ธรรมะของเขาก็คือการลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรม การหนีจากหน้าที่นี่แหละครับ คือบาปที่แท้จริง คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำหน้าที่นั้นยังไงล่ะ ไม่ให้ใจเป็นทุกข์ ตรงนี้แหละครับที่แนวคิดที่ 2 เข้ามามีบทบาท นั่นก็คือกรรมโยคะ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ วิธีที่ควรจะทำสิ่งนั้น มันคือศิลปะของการลงมือทำโดยที่ไม่เอาใจไปผูกติดกับผลลัพธ์ที่จะตามมา และนี่คือประโยคทองที่เป็นหัวใจของกรรมโยคะเลยครับ ท่านมีสิทธิ์ในการกระทำเท่านั้น แต่หามีสิทธิ์ในผลของมันไม่ โอ้โห ประโยคนี้ทรงพลังมากๆเลยนะครับ มันหมายความว่าให้เราโฟกัสแค่การทำสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุด สุดความสามารถไปเลย ส่วนผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง จะแพ้หรือชนะ จะสำเร็จหรือล้มเหลว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปกังวล เราอาจจะลองย่อยปรัชญากรรมโยคะออกมาให้เข้าใจง่ายขึ้นเป็น 3 ขั้นตอนแบบนี้นะครับ 1. คือต้องรู้ก่อนว่าหน้าที่ของเราคืออะไร 2. ลงมือทำหน้าที่นั้นอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ และ 3 ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ คือปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตาม แล้วเพื่อให้อรชุนคลายกังวลเรื่องการฆ่าฟันเนี่ยพระกฤษณะก็อธิบายเพิ่มไปอีกครับว่า สิ่งที่เราทำลายได้จริง ๆ มันมีแค่ร่างกายเท่านั้นแหละ ส่วนวิญญาณหรืออาตมันที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นอมตะ ไม่เคยเกิดแล้วก็ไม่เคยตาย มันก็เหมือนกับที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวเก่าที่ขาดแล้วไปใส่ตัวใหม่นั่นแหละครับ วิญญาณก็แค่ย้ายจากร่างเก่าไปสู่ร่างใหม่ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของอรชุนไม่ได้ทำลายแก่นแท้ของใครเลย พอมาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าภควัทคีตาเนี่ยได้เปลี่ยนเรื่องราวในสนามรบเมื่อหลายพันปีก่อน ให้กลายเป็นปรัชญานำทาง ที่เราทุกคนสามารถหยิบมาใช้กับชีวิตในยุคปัจจุบันได้เลย เพราะจริง ๆ แล้วสนามรบกุรุเขษตรมันไม่ได้เป็นแค่สถานที่นะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของสงครามที่เกิดขึ้นข้างในใจเราทุกคน การต่อสู้ระหว่างสิ่งที่ถูกกับสิ่งที่ผิด ระหว่างความรับผิดชอบกับความต้องการส่วนตัว ซึ่งเป็นสงครามที่เราต้องเจออยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ 1. ให้เราค้นหาหน้าที่ที่แท้จริงของตัวเองให้เจอ 2. ลงมือทำมันอย่างสุดหัวใจ และ 3. ปล่อยวางจากผลลัพธ์ ไม่ต้องไปยึดติดว่ามันจะสำเร็จหรือล้มเหลว แล้วเราจะค้นพบว่าความสงบสุขและอิสรภาพที่แท้จริง มันไม่ได้รออยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในการลงมือทำในทุกๆก้าวที่เราเดินไปต่างหาก
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามให้ได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในชีวิตของเราตอนนี้ สนามรบที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่มันคือเรื่องอะไร และหน้าที่ที่แท้จริงที่เราต้องลุกขึ้นมาทำคือสิ่งไหนกันแน่ครับ